มีการนะ
อืม
ว่าเอาบันไดไปพาดแล้วค่อยขึ้นหัวโดมนู่นน่ะ
เก็บกวาดเก็บกวาดเก็บกวาด
บันไดลื่นพรืดลงไปขวาบันไดมับทั้งบันไดทั้งโดมเลยขวาพร้อมกันเลย
ป้าเบิ้งไรไปยังที่ไหนไปเบิ้งดูเขาไปดูลงหน่อย ให้เสือลงมาเบิ่งลุง
อันนี้นะลุง
สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
เตี่ยลงสารวันเตี่ยเอ
เปิดเฝ้
ยเตี่ยลงแล้วสิเลยไปทางเลย
เสือ เรือนี้กองยกจะกอง
นั่นเก็บไปกองนะ นั่นน่ะ
เศษ
เศษมันเยอะกอง
เอ้ยสารวัน
มันเด้ประเต็นอาม่าแล้วนะ
ต้นไหนให้ไหน
แต่เอ
เอาไปกองไว้ตรงข้างๆตรงนั้น
้ยเห็นว่ามีเม็ดเจ้าเอ็ดแล้วไม่กินได้ไม่กินข้าวได้
เย้ ยูโรติกข้าวมาแล้วเย้
อย่าให้มันหักเลย เผื่อได้ใช้
ใคร อ้าวป้ามาส่งข้าวแล้วเฮลั่นแม่พี่น้อง
โอ้ มาไม่ธรรมดาด้วยนะเอาไอ้
เผื่อได้ใช้
มาแบบ
สองแสบมาด้วย
โอ้สองแสบมาด้วยสองแสบมาด้วย โอ้ย
มาแล้ว
ป้ามาส่งกับข้าวแล้ว เออบุกร้านกาแฟเลยบุกร้านกาแฟเลย
มันจะลืมเอามา
โอ้ เนี่ยป้ามาส่งกับข้าวลุงแล้ว
อะไรก็ไม่ได้
ยิ้มนะเอาไป
อะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยกวาดข้าวเอ้ย
เออ
เมื่อวานรอแกงดอกไม้ทั้งวัน
เอาเชือกมาแม่
เอ้ย เอ้ย
เอาเชือกมา
เอ้ย
ไม่
แม่เชือกมัน
เอ้ย
มันฟ้องว่าไอเลโก้ไม่ได้ออกมา
เออ
นี่หลายรอบ
เลโก้ไม่ออกมา
อืม
ไปเปิดให้เลโก้หน่อยบอก
เออ มันไปใช่หรอ
ข้าวกล่องข้าวกล่อง
มันฟ้องอะไรมันไม่ได้โหจ้าเนี่ยไปประตูมาก็
ปั๊บเลยบอก
มันกระสีคนร้อยมันก็หัวมันออกมาก่อนก็ไปก่อนค่อยเลย
เออ
ต้องดันมันไปฟังพุ่น
มันไม่อยากออกมาแต่มันไม่ไปไหนแล้วมัน
ตอนหัวเข่ามันดันไปฟังประตูก็เปิดไปมันก็กว้างตัวไปนั่น
ถ้าเราคอยมันเบิ่งเหรอวะมันจะไปใส่ไก่เหรอ
อืม
มันแรง
อืมเอ้ย โอ้ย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 
มันก็ไม่มีอะไรให้กินเท่าไหร่
เหงาเหงาเนาะเพิ่งออกมา
มันไม่มีอะไรที่เป็นแบบอันตรายให้มันกิน ไปปล่อยเลโก้มามันแลดิน
ปล่อยมันวิ่ง
ส่งกับข้าวลุง
สองสีเลยว่าได้เปลี่ยนเลย
อ๋อกับข้าว น้ำพริกไทย
เอาแต่ฝามันมาใส่เลยพื้นใหญ่นั่นเลย
เหนียว
เป็นสีน้ำตาล
ถ้ายาแนวหัวทางในบ่เลยบ่ห่วง
อ๋อขึ้นมาเศร้าเนี่ยจบตกมาเศร้า ว่าจะได้พัก
มองสนสารได้ไหมติดเลย
มับ ไปไงไปไงโอ้โห พ่อกินข้าวด้วยพ่อกินข้าวด้วยพ่อกินข้าวด้วย
โอ้
พ่อ
มันได้กินไข่เจียว
เอ้ย
เร็วจริงๆ
พ่อกินข้าวด้วยเอา
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
มันได้กินไข่เจีย้ว
โอ
อยากกินไข่เจียวบ่
โอ้ยเนาะ
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ย
เออเขายังไม่ให้กิน ยังไม่ให้กิน
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
เต้นจะออกมา
มันออกมา มันหัวจ่อมันวิ่ง4 คูณ 100เลยนะปึ๊บเลย
เวลามันจอดเนี่ยถ้ามันดันมันไปพูนเปิดประตูออกว่านไว้ก็มันก็เสียหลักแล้วมันก็บ่กล้ามันก็ออกมาทันแล้ว
ไม้มือหนึ่งกับถือ
อืม
ถาดอาหารเนาะกระตากับไปแล้ว
ถ้ามันจ้องอยู่นั่นเดี๋ยวออกไว้ไงข้างในมันอยู่ไว้เนาะ
พากลับบ้านแล้วพากลับบ้านแล้วงานนี้พากลับบ้านแล้ว เอาไปเร็ว ไปเร็ว
แต่เป็นวิดีโอ โอ้ตอนมันไป
โอ้ยบ่ต้องเอา ตั้งมดแดงบ่ได้บ่เนาะ
เห็นอยู่ได้ลุง
แล้วส่วนยางบ่มีมดแดง บ่เป็นตะเบิ่ง
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
อยู่ดงน่ะบ่ได้บ่อยู่ป่าน่ะ
ลุงไม่เอายังไม่ได้ไปเบิ้งได้แต่ก่อนนะแต่ว่ามือปีนี้ยังไม่ได้ยางไปเบิ้ง
ไปแย่นู่น
ว่ามือนี่สิเป็นแย่ไข่มดแดง
ฝามัน ค่อยซื้อฝาเพิ่มกัน
กระเจียวได้แบ่งให้เจ้าอยู่ป่ะ
ไปแบ่งละว่าจะไปยาถุงหนึ่ง
5 ถุงพุ่นน่ะเจียวขาว
ไม่กินมันลวกอยู่ในหม้อมัน
กับกระเจียวขาว
บอก
5 ถุงไปอยู่เอามาให้
ค่อยลวกหมดแล้วแต่ว่าอันสด
ก็ซื้อ
ไปยุเอามาให้บอก
พรุ่งนี้ภาษามาอยู่นะ ภาษามาก็ฝากไปให้ย่าพา
แสดงว่าดอกกระเจียวเริ่มออกแล้ว
แต่ค่อยลวกก็หลายอยู่ในหม้อก็มี
เอากระเจียวขาวออกแล้ว
จ้ะ
บ้านกุ๊ก
พรุ่งนี้ภาษามาอยู่นะ
มาอยู่ที่วัด
บ้านกุ๊ก
เดี๋ยวให้
ตูมแล้วจะออกไอ้บ้านมะนาวแล้วจะออก
เดี๋ยวโทรบอกแกนะ
ให้
แล้ว
อืม
แกอย่าลืมบอกแกให้ไปเอาดอกกระเจียวไปให้ย่า
เจียวขาวเพราะฝนแห้งเนี่ย อืมอะไรอย่าง
บวก
กระเจียวขาวแล้วลวกแล้วจะเป็น
อืม มาเอา
เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษามาเอาผักหวานด้วยเด้อ
ไปรุ่นก็ได้
ไม่ได้ของเราปลูกไว้มันไม่ขึ้นเหรอ
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานนะบอก
อะไรเหรอ
เมื่อวานแกไม่ได้มาหรอ
กระเจียวอะ
เนี่ย
มาแล้วแต่เรียกไม่ทัน
เหรอ
แกไปก่อน
ไม่ใบมันร่วงหมดแล้ว
โทรบอกนะ
แกมาลงคลิปแกก็ไป
เออบอกว่าเรียกภาษาภาษาภาษากันแล้วใส่หมวกกันน็อกเนาะมันเสียงรถแล้วมันก็ไม่ได้ยิน
เออมันไม่ได้ยิน
แกเลยไปแล้วเหรอ
แล้วก็มาจอดด้วยไหนแล้วก็
เมื่อวานแกก็มาเนี่ยแกมาลงคลิปแล้วก็แล่นไปมัน
วันนี้แกก็มา
มาส่งเจ้าแล้วก็ไปเลย
เรียกไม่ทัน
ไปเลย
ไม่จอดเลย
เออ
ไอ้
คันจอด
นั่นแหละไอ้ เบอร์โทรมีบ่
ได้ บอแมนเราก็
แต่
สั่งผักหวานไว้กันนะที่จอดเนี่ยเนาะ
เราจ่ายเงินยังไง
มาวันนี้เขาก็ต้องมา
เราจ่ายเงินยัง
ยังแต่ก็ไม่เป็นไรเราห่วงผักหวานอยากให้ได้เอาไปทำไปวัดสดๆ
ยัง
ก็โทรไปที่ไหนโทรไปบอกแก
ก็เห็นเล่าเอสคลิป
นี่ไงโทรแล้ว
โทรเนี่ยแวะเอาผักหวานเด้อ
บอกป้าบอกมาให้เอาอันนี้ไปให้
มีดอกกระเจียวด้วยนะเขายังไม่ลวกเขายัง
ดอกกระเจียวน้ำ
เจียวขาวไปให้ปู่กับย่าด้วย
ไปให้ย่าปู่กับย่า
เจียวขาวลวกแล้วมันเหลืองมันงาม
โอ้ยน่ากินเนาะ
ประดาที่เราก็อยาก
ใครที่หิวข้าวก็น้ำลายไหลตามลุงเลยตอนนี้
ฮะในหม้อมีอยู่เด้ค่อยลวกหลายอยู่
ค่ะ
ให้ยาชีเข้าไปเอา
อืม
กระเจียวขาว
ประยุกต์มาขายเลยคือห้าง
FC ท่านใดที่กำลัง
ไปเอาเงินให้เรา 200ดอกกระเจียวกับผักหวาน
ยังไม่กินข้าวนะ
เรามาเลาะขายแล้ว เอามาเงินเก่าละ
โทรศัพท์ให้ท่านเจ้าบ้านเนาะ
เอาให้เรา
ขอหาภาษา
เรา200
ให้แกเอามาเอาดอกกระเจียวให้ย่า
ป้ามาส่งข้าวลุงแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ
ดอกกระเจียวขาวไปหาง่ายแล้ว มันจะพูดแล้ว
ลุงก็จะได้เติมพลังมีแรงทำงาน
ตีตีโคกอ่ะตีโค เตียวโคกเตียว
ตีนพุกกะโลน
ต่อไปนะ
เออตีโคกกะโลนนะ
ตีนพุกกะโลนครับผู้เลือกไปล่ะ
ปูละฟ้าปูโรงเรียนเขาไปเอานะอยู่กับโรงเรียนนะนะ
ฮะ หาคู่ก็ล้นเห็นไหมพี่ไปเก็บในคลิปเมื่อวาน
แถวทาง คู่ก็ล้นฟังทางคอยไปได้แต่ดอกกระเจียวแดงนะฟังทางคอยทาง
อืม
ตอนนี้ลุงก็ทานข้าวนะ
ปูโรงเรียนนั้นดอกกระเจียวขาว
ตั้งให้
คะ
อืม
ลุงโก้นั่นกับเจ๊แดง
เออแล้วแต่ป้าดอกกระเจียวแดง
ซื้อฝ้าเพิ่ม
แม้นป้าผักหวานทั้งหมด
หวานป่ามั้ย
ผักหวานทั้งหมดกระเจียวพอ
แต่ว่าคนน้ำทงมาน่ะเขา
สวัสดีค่ะพี่จิรพรสวัสดีค่ะ
ขี่รถสองแถวมาจอดเขามาขุดเอาห่างตายเบ้อมันดับ
ได้ใส่ฝ้า ไม่ได้ใส่ฝ้า
แม้นนะนะ
ฝ้า
คนเอาไปมันไม่รอดเด้คนห่างเรามันออกตามโขดหินมันไปช้อนไส้ไว้น้ำก้อนหินมันก็พุลิพิลิกันนะ
ฟ้านี่เบิร์ดเท่านี้เบิร์ดแล้วบ่
ยัง
ไม่ได้เบิร์ดบอก
เอามาเป็นบางส่วนนี่ไอ้ฝาสีขาวไปแล้วนี่
อันเนี้ยมด
แต่ว่าสีน้ำตาลยังไม่ทันเบิดสีนี่ทีนี้โทนมานี่
อืม
เอามา10 กว่า
ย่าจะแวะ
สี
แผ่นเลย
มา
ขาว
สรุปแล้วจะใส่ทัวร์อยู่
มันจะมีสีน้ำตาล
ทั่วแผงใหญ่เนี่ยทั่วเบิด แผงใหญ่เนี่ยทั่วเบิด
คุณนิยมสวัสดีค่ะคุณ MOM นะคะสวัสดีค่ะ
แสดงว่าไม่ต้องซื้อฝ้าใหม่ รอบข้างนอกก็ต้องใส่ฝ้า
ข้างนอกอาจจะเป็น จังหวะ
มันจะเรียบไปได้ไอ้แบบที่เขาเห็ดนะ
อืม
บ่อยากเฮ็ดไอ้ฝ้าเรียบมันได้ขัดฝุ่น
เสื้อกลับบ้านมาเหรอ11
ข้างนอกมองใด
อ๋อ
ถ้าเป็น
มันจะพ่อมองนี่บ่
เพราะว่า FC เพิ่นถาม
อันใหญ่นี่พ่อมองนี่บ่
แม่นต้องเฮ็ด ขยักลงมาได้มันจะเพียงเพียงมันถึงงาม
FC เพิ่นถามเสือกลับวันไหน
แต่ว่ามองนี่บ่พ่อ
11มีงานรำช้างไปตอนบ่าย
ถ้าเกิดบ่เพียงก็
อ๋อจ้ะ
บ่ใส่ฝ้าบ่ได้ได้ห้องแอร์มันเป็นติ่ง
รำกี่คน
โอ้นำ
เดี๋ยวไปทาง
เฮ็ดเอาไปมันใส่อะไรกันใส่
เสือรำกี่ เสือรำกี่คน
แต่มองนี่บ่พ่อบ่ทั้งข้าง
รำกี่คน
9ของปก9
ทั้งข้างนี่พ่อบ่
มันบ่ทันพอ
แต่ข้างในพ่อมันบ่
ไปไหนอะ
พอสามปีกข้าง
ซื้อเพิ่มอีก
ปีกนอกเอาแผ่นเรียบไปอยู่ตัว
มีแต่คนกลับบ้านเหรอไปทิ้งเราอยู่คนเดียว
ข้างนอกแผ่นเรียบไปอยู่ข้างนอกมันกันห่อนไปอยู่
หนุย บอกลุงก่อนเด้อ
ฮะ
มีแต่คนจะกลับบ้าน
กลับบ้านสงกรานต์
บอกลุงก่อนเด้อ
มีใครกลับบ้านบ้างยังไม่ได้ซุ่มกันเลยนะไหนๆก็มากันอยู่แล้วมีใครจะกลับบ้านบ้างเนี่ย
เออ เออ
สงกรานต์พระดากลับบ้าน
อยู่ครบกันเนี่ย
เออ
หนึ่งเสือพาไป
นั่งเก้าอี้นี่
เสือ
สองย่าป้าจะไปอยากกับย่าชี้ไปไหนก็ไปกัน
อืม
เอาไปก็ไปกันแล้วจะไปไหนไปกัน
ไม่ได้ไป ป้าที่บ้านบ้าไปเขาไม่ได้ไปก็ลุงนี่แหละ
ว่าไปเนาะเจ้าเนาะ
ย่าชี้กันไม่เที่ยวสงกรานต์
ไปไหนก็ไปกัน
ไปอะไรนะ
ตอนนี้กำลังโซเลกันเรื่อง
แล้วว่าเราเที่ยวไปหมดละพอไปได้มือไปนี่แหละ
ส่วนแอนก็ จะอยู่เล่นน้ำกับลุงแถวๆนี้แหละกับน้องเด็กๆกับ
ไม่เผื่อย่า
ลุง
น้องๆไม่
ไปกก
ป้า
ได้กลับนะฮะจ้ะ
อกก็ได้ ไปกับย่า
ถ้าน้องน้ำมนต์ไปอันนั้นเราคือเห็นคลิป
มันก็มันคิดอยู่ฮะว่ามันถึงขี้เกียจมันว่าน่ะ
อืม
ถึงขี้เกียจ
จะไปกี่วัน พระเจ้าจะไปกี่วันเสือกับย่าเลยไหมเสือ
เออต้องบอกด้วยนะว่าไปกี่วันเด้อพี่น้อง
เหลือประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เนี่ยเก้าอี้ก็เอามานั่งเนี่ยนั่งเนี่ยก็องค์เก้าอี้นั่งคุยกันเป็นกิจจา
แล้วหนึ่งอาทิตย์เราจะเที่ยวสงกรานต์
เอาโทรศัพท์เข้ากระเป๋าเขานั้นตกเลยนะ
เออ มานั่งเด้อเก้าอี้เด้อหรือเก้าอี้นี่
นี่ทั้งหน้านี่ทั้งหน้าเจ้า
มาทางหน้านี่โอ้ยเขาไม่ได้เห็นหยัง
เอ้า ไล่สดลงบ่
เขาไม่ได้ขยับขยื่น
ยังไม่ได้ลง
อาร
ยัง